อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ วันนี้หมอกลงอีกแล้ว ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ พี่เล็กก็ไม่สบายมา2-3 วันแล้วค่ะ เพราะว่าบางทีอากาศก็ร้อนบางทีฝนก็ตก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้เห็นไหม บรรยากาศดู หมอกเยอะมากตอนเช้า แต่เมื่อวานอากาศร้อน แต่วันนี้อากาศหนาว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ นี่ตอนเช้า ยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย มีความรู้สึกว่าจะหนาวหนาวเนาะ แต่ตอนนี้พี่เล็กยังไม่ได้ลงจากบ้านเลย โอเคนะคะ พี่เล็กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เพราะว่าไม่ได้มีสาระอะไร โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมารับชม